สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเล็กจะพาคุณผู้ชมมาทำเมนูปลากระพงผัดพริกเต้าเจี้ยวนั่นเองนะคะ เป็นเมนูที่ทำได้ง่ายด้วยนะคะก่อนอื่นไปดูส่วนผสมกันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ ส่วนผสมในเมนูนี้นะคะ เราจะเริ่มจากปลากระพงนะคะ อันนี้ ควักไส้ออกด้วยนะคะ แบบนี้ค่ะ ก็จะสะอาดดีแล้ว ต่อมาเป็นน้ำมันปาล์มค่ะสำหรับทอดปลานะคะ เต้าเจี้ยว กระเทียม พริกขี้หนูสวน น้ำมันถั่วเหลือง หรือว่าน้ำมันพืชนะคะ และตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราจะต้องเตรียมในส่วนของพริกและกระเทียมนะคะ กระเทียมนี้เราใช้เป็นกระเทียมกลีบใหญ่นะคะ ปอกเปลือกออกด้วยนะคะ ทีนี้ก็สับหยาบนะคะ เราได้กระเทียมแล้วนะคะ ต่อจากนี้เราก็จะทำในส่วนของพริกขี้หนูสวนนะคะ ซึ่งก็ต้องสับหยาบเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็พักในส่วนของกระเทียมไว้ก่อน สับพริกขี้หนูสวนนะคะ ให้พอหยาบแบบนี้ ไม่ต้องถึงกับละเอียดมากนะคะ เพราะว่าเรายังต้องการเห็นเนื้อของพริกอยู่นะคะ เวลาที่จัดเสิร์ฟออกมาเนี่ยจะได้สวยด้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ก็พักรวมไว้กับกระเทียมก่อนค่ะ จากนี้นะคะก็เตรียมในส่วนของปลากระพงนะคะ อันนี้ถึงแม้จะขอดเกล็ดแล้วรวมถึงควักไส้ออกแล้วนะคะ ก็ยังไม่พอนะคะ เราจะต้องมาเตรียมก็คือการผ่าครึ่งนะคะ ใช้มีดนะคะสับลงไปกลางตัวปลาแบบนี้ค่ะ เราก็จะได้ปลากระพงนะคะที่ผ่าครึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนี้ก็ไปตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ เพื่อที่จะนำปลากระพงลงทอดได้เลยค่ะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ จากนี้เราก็นำปลากระพงลงทอดได้เลยค่ะ ทอดจนกระทั่งปลากระพงของเรานะคะ เหลืองกรอบจึงจะตักขึ้นมาพักไว้ค่ะ ตอนนี้ปลากระพงของเรานะคะ ก็เหลืองกรอบดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ พักขึ้นสะเด็ดน้ำมันนะคะ จากนี้นะคะเราจะเริ่มในส่วนของการนำเครื่องปรุงต่างๆนะคะ ไปผัดในกระทะค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไป ตามด้วยกระเทียมสับและพริกขี้หนูสับค่ะ ผัดนะคะให้พริกขี้หนูแล้วก็กระเทียมเริ่มมีกลิ่นหอมค่ะ สำหรับอัตราส่วนนะคะ อันนี้คุณผู้ชมจะต้องไปดูนะคะ ที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv นะคะ เราจะมีอัตราส่วนบอกนะคะในทุกๆเมนูทีเดียวค่ะ สำหรับเมนูนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถดัดแปลงนะคะ ใช้ปลาชนิดอื่นก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นปลากระพงค่ะ ตอนนี้พริกกับกระเทียมเริ่มหอมดีแล้วนะคะ เราจะใส่เต้าเจี้ยวลงไปค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะ เป็นเมนูที่ทำได้ง่ายนะคะ และเครื่องปรุงก็มีไม่มากด้วยนะคะ คุณผู้ชมน่าจะลองทำดูได้ค่ะ แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ นำซอสตัวนี้นะคะ ไปราดบนตัวปลากระพงได้เลยค่ะ จัดปลากระพงใส่จานแล้วนะคะ ก็ราดซอสลงไปเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับเมนูง่ายๆกับปลากระพงผัดพริกเต้าเจี้ยวนะคะ วันนี้ลาไปก่อนกับคนตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv ค่ะ